เชิญมา
สิบห้าตุลา
สิบห้าตุลาเดี๋ยวเจอกันไปแน่นอน
ตั้งแต่ตัวเองเนี่ยออกมาช่วยลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะครับออกมาอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดเลย นะ
ไม่ใช่ตั้งแต่ผมรู้จักพวกคุณ ผมโดนเลย
ก็วันนี้หมอปลาก็มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ เกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ ก็มีการรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือครับ แล้วก็มีการนัดที่จะยื่นต่ออัยการเมื่อวันที่แปดธันวาครับ
ก็คือต้องมาอีกที
มาอีกครั้งเดือนเดือนธันวาวันที่แปดครับ
อืม
เพื่อที่จะ ให้อัยการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องตอนนั้นครับผม
แล้วตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเขาแจ้งอะไรอีกเพิ่มเติมไหมครับว่ามีการฟ้องหมิ่นประมาทมีเรียกค่าเสียหายอะไรยังไงบ้าง
เอ่อในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยมีการเรียกค่าเสียหายจากผู้เสียหายมาจำนวนสองล้านบาท เพราะว่า ตัวผู้เสียหายเนี่ยกล่าวว่าตนได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังทำให้ตัวเองเนี่ย สูญเสียรายได้นะครับ ก็เลยขอเรียกค่าเสียหายมาจำนวนสองล้านบาท
ครับอย่างกรณีอย่างนี้ถ้ามันไม่ไม่มีความผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ากรณีไม่มีความผิดหรือว่าไม่มีข้อเท็จจริงรองรับอยู่นะครับ ถ้าผู้กระทำมีการมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยอาจจะมีความผิดฐาน กลั่นแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญาครับก็คือแจ้งความเท็จนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าข้อเท็จจริงมันมีอยู่ไหมถ้าพนักงานสอบสวนสอบสวนแล้วว่ามีข้อเท็จจริงรองรับอยู่ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการแต่ถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงไม่มีอยู่แล้วก็สั่งไม่ฟ้องหรือยกฟ้องอันเนี้ยทางหมอปลาเองก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกลับได้
อย่างทนายบอกว่ามี มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องกลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหมอปลาคิดเห็นยังไงบ้าง
ฟ้องอยู่แล้วถ้าพิจารณาแล้วว่าเราไม่ผิดเราฟ้องอยู่แล้วนะเพราะว่าเราเสียเวลามากเลยเดือดร้อนที่ต้องไปหาผมอีกเท่าไหร่นะ คือตรงเราเราเราแคร์ความรู้สึกตรงนั้นมากกว่าคือ ถ้าเอากันแบบ ฟ้องกันแบบกฎหมาย ปกติเขาก็อยู่กรุงเทพอ่ะก็ฟ้องกันที่กรุงเทพเลยไม่ต้องเสียเวลามาถึงอุบลใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เราก็ได้ให้นักข่าวโทรศัพท์ เราก็อยากจะเจอคุยกับเขาเข้ามาหรือเปล่าล่ะ นี่แล้วก็อยากเจออยากจะคุยอ่ะอยากคุยว่าเออเรามาคุยกันได้ก็เห็นเขาไลฟ์สด
เราจะเตรียม ดำเนินการอะไรต่อไหมครับ
เราดำเนินการอยู่แล้วเราต้องปรึกษาทนายนะ
แต่ว่าจะรอให้มันเสร็จอันนี้ก่อนเป็นเคสๆไป
แล้ว เออ อาจจะไม่รอเสร็จเพราะว่าบางอันที่เขาไลฟ์ที่เขาลบเนี่ย มันชัดเจนมากซึ่งกล่าวหา ตัวผมนะอันนี้ผมอาจจะมอบหมายให้ทนายกับภรรยาเนี่ย เอ่อดำเนินการเพราะว่าช่วงนี้ เอ่อคนที่เขาเดือดร้อนให้ผมช่วยเหลือเนี่ยมันเยอะผมให้ความสำคัญตรงนั้นมากแต่อันนี้เมื่อเขาเปิดเกมกับผมแล้วเราก็ต้องสู้กับเขานิดนึง นะแต่ถามว่าให้ราคาไหมผมให้ราคาหรอก
แต่ก็มองอีกมุมหนึ่งคือคลิปเสียงมันก็คือไม่เงียบมันก็จะมีผลต่อ
ขอขอบคุณด้วยนะอีกอันหนึ่งก็ขอขอบคุณด้วยเพราะว่าไอ้คลิปเสียงงานเนี้ยที่มันปล่อยมาจะเป็นเดือนเนี่ยนะ มันจะได้กระตุ้นเจ้าหน้าที่ชุดสอบชุดสืบอีกอีกนิดหนึ่งด้วย แล้วก็เป็นผลดีกับน้องชมพู่ครับพูดง่ายๆ
จากคลิปเสียงวันนี้ที่ ที่เขาเอามาให้ตำรวจที่ส่ง
ไฟล์เสีย
ไฟล์เสียอีกแล้ว
บอกเขาได้ว่าเอาให้มาให้เจ้าหน้าที่ใหม่ด้วยถ้าเขาดูข่าว
พอดีพอดีเราเราขอฟังแต่มันฟังไม่ได้
หรือว่าเราจะเอามาให้เองไหม
ฟังไม่ได้
ได้เปิดฟังใน YouTube อ่ะไม่รู้เป็นไฟล์เดียวกันหรือเปล่า
อ่าโอเค
ครับแต่ก็ไฟล์เสียอีกแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
เอ่อฝากบอกนะฮะ เราคงได้เจอกันที่นี่เร็วๆนี้ เอ่อให้เสียงภาคโดยทนายโนบิ กลัวเล่นเองแค่นี้แหละ